มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาหาอีหยังอีกบุมานี่
รีดผมจะไปซอปปิ้ง
เออ
รีดผมจะไปซอปปิ้ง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 
ตีงคิงได้ ตีงคิงได้แล้วสิไปช้อปปิ้งพี่น้องค่ะมันหาให้เฮ็ดเวียกว่าสั่นถือคิงไข่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นธรรมดา มันหาตีงคิงได้กินยาแล้วมันหาตีงคิงได้มานี่เอ้ยสิไปช้อปปิ้งพะนะว่าพี่น้องเบิ่งหัวเราดู ปล่อยเบิ่งกันนะผมเจ้าเป็นจังไดเจ้าจังสิรีด แม่ผมตีนั่น
อืมรีตาหางมันซื้อดอกวะ
รีดตาหางเอาละครมันเป็นจั่งใด
เออ มันหลีดพอใด
โอ้ยมันเป็นหยัง
หยองค่ะ
บ่ว่าข่อยเห็นเจ้าหัวสีสวายแต่เช้าๆเจ้าเบิ่งอีหยังเจ้าหัวอีหยัง
ไปเบิ่งมาดามลิต้างามดะ
<laughs> เราเนี่ยเราบ่เห็นว่าผู้ใดบ่หัวอ่าถือว่าผิดปกติไปโรงพยาบาลเด้อแล้วว่ะโอ้เจ้ากล้าใส่คือเราบ่
บ่ไปสิไปกล้าใส่ตางามดะใส่ตาสงใน
เอาเราก็มาด่านเนาะเราเฮ็ดคือเด้อเราย่างเห็นบ่ทางย่างของเรามาตรฐานบ่เออใส่เจ้าว่าเราย่างเดี๋ยวเจ้าเราย่างเบิ่งดู <laughs> พี่น้อง เราสอนความมาดามยาง ข่อยเบิ่งข่อยเบิ่งยามใดข่อยก็หัวบ่ว่าข่อยคุยมันเมียแม่ข่อยเบิ่งเราข่อยก็หัวว่าซั่นเนาะเรามาเฮ็ดคือเฮ็ดดีแท้เนาะเออ
อืม
เออหน้าสดเสียงสดปากก็แตก
ร้องสดนะคะ
อีหยังก็สด
ร้องสด <laughs>
ร้องสด เอาจักยกดูร้องหยังล่ะร้องสด
มาส่งตะไว้สำนีละ ไป ลองสดไปกับพี่น้อง
เออไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว มาเอาแนวรีดผมไปอาดลาดมันนี่ไปโต๊ะแกได้อีกบ่มื้อนี่พี่น้องเอ้ยไปแล้วพุ่นยางลัด มาแล้ว ก็สงสัยว่าอ่าคุณแม่กับน้องหมวยอยู่เฮียงคนละหลังก็อยู่พื้นที่เดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้อง พื้นที่เดียวกันนี่ล่ะเพิ่นน่ะลูกน้องเพิ่น ก็แค่มีอันถนนกันนะคะก็คือพื้นที่ของเราบ้านสองหลังก็สิอยู่ติดกันนะคะขั้วสามขั้วพุ่นละพี่น้องสมมติก็เราก็ย่างต่ำสุขั้วล่ะเออเราไปฮอดอยู่หม่องใดเราก็เฮ็ดขั้วนั่นแหละว่าแต่อันใดอยู่ไกลมือฟาร์มเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะพี่น้องนะคะอ่าน้องสมมติก็สิอยู่หลังใหม่ อ่าสมมติก็สิอยู่หลังใหม่มันเป็นที่พื้นเดียวกันล่ะแต่ว่าคุณแม่ก็แบ่งให้เป็นถนนคอนกรีตนะคะอ่าคุณแม่ก็สิอยู่หลังนี้นะคะอ่าสองหลังพื้นที่เดียวกันนะคะพี่น้องอ่า เอามือนี้เอาไว้สักนิดก่อนจ้าเบิ่งนางสิไปใส่คุณแม่สิอัปเดตสู่ฟังอีกเที่ยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ